สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัด ขอนแก่นนะครับผมเป็นเหรียญ ที่ระลึกรุ่น สร้างเจดีย์ ของวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2519 นะครับผมเนื้อหาที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชม รายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่ผางนะครับผมจัดสร้างในปีพ.ศ. 2519 นะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กขนาดความกว้างจะอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับผมความ กว้างก็จะอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับก็เป็นเหรียญที่ ไม่ ใหญ่มากนักนะครับผมแต่ก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของ หลวงปู่ผาง ในลักษณะ นั่งสมาธินะครับผมมือจะสอดประสานกันไว้ใต้สังฆาติของหลวงปู่เป็น เอกลักษณ์นะครับผมตัวอักษรด้านข้างก็จะเป็น ยัน signature ของหลวงปู่นะครับผมที่เป็น ยันอยู่หลังเหรียญในหลายๆรุ่นของหลวงปู่นะครับผมในรุ่นนี้นำมาไว้ด้านหน้านะครับผมอักษรด้านล่างเขียนหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับผมเป็นเหรียญแบบเรียบนะครับผมไม่มีขอบ นี่ฮะ ด้านหลังก็เป็นพระเจดีย์นะครับผม ของวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมก็เป็นที่ระลึกในการจัดสร้างเจดีย์นะครับผมข้างบนเขียนรุ่นพิเศษนะครับ ด้านล่าง ที่ระลึกสร้างเจดีย์วัดอุดมคงคาคีรีเขต ศักราช 2519 นะครับเนื้อหาในการจัดสร้างที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำมีเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อนวะนะครับเนื้อล่างก็จะมี เนื้อทองฝาบาทนะฮะที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมแล้วก็มีเนื้อทองแดงรมดำนะครับปริมาณในการจัดสร้างไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ ความเก๊แท้ของรุ่นนี้นะครับ ยังไม่ปรากฏเหรียญเก๊ทำเลียนแบบเลยนะครับผมแต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าในชั้นหลังๆนะครับเหรียญในรุ่นบนๆของ ในรุ่นแรกๆนะครับผมของหลวงปู่ก็ราคา สูงๆต่ำๆนะครับผมแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็มีอัตราความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นผลทำให้เหรียญรุ่นย่อยๆของหลวงปู่นี่นะครับก็จะเป็นความ นิยมเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเป็นเหรียญรุ่นย่อยๆก็จะเป็นเหรียญเนื้อสำคัญ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมที่ขยับราคาขึ้นโดยตลอดนะครับ นี่ฮะเหรียญ ไม่มีขอบเหรียญนะครับไม่มีขอบเหรียญด้านหน้านะครับผมจะสโลปลงมาหา หลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับนี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับแคล้วคลาดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ การค้าการขายนะครับการรอดพ้นจากอุบัติภัยนะโดยมากแล้วก็ประสบการณ์จะเกิดขึ้นกับเด็กและผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ผมคาดเดาเอาเองว่าน่าจะมาจากขนาดเหรียญที่ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมคนที่อาราธนาใช้เป็นส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเด็กกับผู้หญิงนะครับนี่ฮะ เหรียญก็ ถือได้ว่า ความสวยประมาณปานกลางนะครับผม นี่ฮะ เหรียญ เป็นเหรียญปั๊มนะครับผมตัดขาดในตัวนะครับผมนี่ฮะจะมีรอย กระแทกตัดนะครับ เฉือนเหรียญออกมาพอในทึ่งหลังก็ เนื้อเหรียญฉีกออกไปนะครับนี่ฮะก็จะเห็นเป็นลักษณะ เป็นเม็ดทรายแบบนี้นะครับผมเหรียญสภาพนี้ก็จัดได้ว่าเป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะครับแต่ว่ามูลค่าราคาในการเก็บสะสมยังไม่สูงมากนักนะครับก็นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเป็นอีกรุ่นเหรียญหนึ่งของหลวงปู่ผางนะครับซึ่งถึงแม้ไม่ใช่รุ่นสำคัญอะไรนะครับแต่ว่าประสบการณ์นี่ เชื่อขนมกินได้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ผางนะครับเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณในด้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้มีเหรียญรุ่นอื่นๆก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ศึกษาร่วมกันอีกสวัสดีครับ